สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนค่ะ วันนี้เราอยู่ด้วยกันในหัวข้อการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปและพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ วันนี้โจทย์ปัญหาจะรวมทั้งความยาวรอบรูปและพื้นที่มาให้เราแก้กันค่ะ มาทบทวนกันนะคะว่าความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมหาได้อย่างไรคะนักเรียน ให้นักเรียนนำความยาวของด้านทุกด้านนะคะของรูปสามเหลี่ยมมาบวกกันนั่นเองค่ะ ต่อไปพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมหาได้อย่างไรคะ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนั่นก็คือเศษ1ส่วน2คูณความยาวของฐานและก็คูณความสูงนะคะ ซึ่งความสูงจะต้องเป็นความสูงที่ลากจากจุดยอดนะคะ ลงมาตั้งฉากกับฐานเท่านั้นค่ะ เรามาดูโจทย์ปัญหากันเลยนะคะ แม่ซื้อชั้นเหล็กที่มีลักษณะดังรูปค่ะ แต่ละชั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีขนาดเท่ากันนะคะ ด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากยาว 70.7 เซนติเมตร ด้านประกอบมุมฉากยาวเท่ากันนะคะ มีความยาวรอบรูป หรือความยาวโดยรอบเนี่ย 170.7 เซนติเมตร ถ้าแม่วางชั้นเหล็กนี้ไว้ที่มุมห้อง ต้องใช้พื้นที่ในการจัดวางน้อยที่สุดเท่าใดนะคะ เรามาวิเคราะห์โจทย์กันนะคะ เพื่อหาคำตอบของโจทย์ข้อนี้กันค่ะ สิ่งที่โจทย์ต้องการหาคืออะไรคะ คือพื้นที่ในการวางชั้นเหล็กนะคะ ดังนั้นค่ะ เราตั้งไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าเราจะต้องหาพื้นที่วางของชั้นเหล็กค่ะ ซึ่งชั้นเหล็กของเรามีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมหาได้อย่างไรคะนักเรียน นั่นก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงค่ะ แล้วความยาวฐานกับความสูงหาได้อย่างไรคะนักเรียน โจทย์ได้บอกเราไหม โจทย์ไม่ได้บอกแต่เราจะต้องหาให้ได้ค่ะ ซึ่งความยาวฐานและความสูงหาได้จากนะคะนำความยาวรอบรูปลบกับด้านที่โจทย์บอกไว้นะคะ ซึ่งเมื่อลบกันแล้วนะคะ ก็จะทำให้เราทราบความยาวของสองด้านที่เหลือนะคะ ซึ่งในโจทย์บอกว่า ด้านประกอบมุมฉากยาวเท่ากัน ดังนั้น ความยาวของ2ด้านที่เหลือนี้ก็ต้องยาวเท่ากัน เมื่อได้ความยาวออกมาแล้วนะคะ คุณครูก็จะนำมาหาร 2 เพื่อแบ่งเป็นความยาวของฐานและความสูงค่ะ โจทย์บอกเราไหมคะนักเรียนว่าความยาวรอบรูปเท่ากับเท่าไหร่ โจทย์บอกเราแล้วค่ะว่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 170.7 ค่ะ แล้วมี1ด้านที่บอกก็คือ 70.7 ค่ะ เมื่อเราทราบตัวเลขทั้งหมดแล้วไม่ติดค่าอะไรแล้วนะคะ เราก็มาแสดงวิธีทำหาคำตอบกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราจะทำการหาความยาวของ2ด้านที่เหลือของรูปสามเหลี่ยมค่ะ นั่นก็คือนำความยาวรอบรูปที่โจทย์กำหนดให้ลบกับ1ด้านที่โจทย์บอกมานะคะ ซึ่งความยาวรอบรูปเท่ากับ 170.7 ค่ะ ลบกับความยาวด้านที่โจทย์บอกก็คือ 70.7 นะคะ ลบกันได้เท่ากับ 100 เซนติเมตรค่ะ 2 ด้านที่เหลือนะคะ เราจะมาหาความยาวของแต่ละด้านว่ายาวเท่าไหร่นะคะ นั่นก็คือนำ 100 หารด้วย 2 ค่ะ ได้เท่ากับ 50 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ดังนั้นด้านประกอบมุมฉากที่ยาวเท่ากัน ยาวเท่ากับ 50 เซนติเมตรค่ะ เมื่อได้ตัวเลขของความสูงและก็ความยาวของฐานแล้ว เราก็หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมได้แล้วค่ะ จากสูตรเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนะคะ เมื่อเราแทนค่าจะได้เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณ50คูณกับ 50 ค่ะ จากนั้นเราก็ทำการหาคำตอบนะคะ ซึ่งจะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ 1,250 หน่วยจะต้องเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ ซึ่งตัวย่อก็คือตร.จุด ซม.จุดนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ จะต้องใช้พื้นที่ในการจัดวางน้อยที่สุดเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ 1,250 ตารางเซนติเมตรค่ะ และก็อย่าลืมเขียนตอบให้เรียบร้อยนะคะ เวลาที่นักเรียนตอบหน่วยของพื้นที่นะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนเขียนเป็นหน่วยเต็ม ไม่เขียนตัวย่อเนาะ เขียนเต็มไปเลยคือตารางเซนติเมตรค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ชั้นวางของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าชิ้นหนึ่ง วัดความยาวโดยรอบได้ 72 เซนติเมตร ถ้านำชั้นวางนี้มาประกอบกัน 4 ชิ้นดังรูปนะคะ จะได้เป็นชั้นวางของที่มีความสูง 41 เซนติเมตร เมื่อนำชั้นวางนี้ไปติดผนัง ผนังส่วนที่ติดชั้นวางของมีพื้นที่เท่าใดนะคะ เรามาร่วมกันวิเคราะห์โจทย์เพื่อวางแผนแก้โจทย์ปัญหากันค่ะ สิ่งที่โจทย์ต้องการหาคืออะไรคะ คือ พื้นที่ ของผนังส่วนที่ติดชั้นวางนะคะ ซึ่ง ชั้นวางเราเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง ดังนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมหาได้จาก เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนั่นเองค่ะ แล้วฐานยาวเท่ากับเท่าไหร่คะ จากรูปนะคะ โจทย์ได้บอกเราค่ะว่า ความยาวโดยรอบ ของรูปสามเหลี่ยม 1 ชิ้นเนี่ยเท่ากับ 72 ค่ะ ดังนั้นถ้าเราต้องการหาความยาวด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เราก็จะนำ 72 นี้มา หารกับ 3 นั่นก็คือนำความยาวรอบรูปนะคะ มาหารกับ 3 ค่ะ เพื่อให้ได้ความยาวด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เมื่อได้ความยาวด้านใดด้านหนึ่งแล้ว นักเรียนสังเกตค่ะ ว่าชั้นวางของเรา ตรงฐานจะมีรูปสามเหลี่ยมอยู่ 2 ชิ้นนะคะ ดังนั้นค่ะ เราจะหาความยาวของฐาน นั่นก็คือนำความยาวด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยมาคูณกับ 2 ค่ะ แล้วความสูงล่ะคะ เราทราบหรือยังคะ ความสูงโจทย์ได้บอกไว้แล้วค่ะ นั่นก็คือ 41 เซนติเมตรค่ะ แล้วความยาวรอบรูปล่ะคะ ตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย โจทย์บอกเราแล้วค่ะ เท่ากับ 72 ค่ะ จากแผนผังของการวิเคราะห์โจทย์นะคะ เราทราบตัวเลขครบทุกตัวแล้วนะคะ ไม่ติดอะไรแล้ว ดังนั้นเราจะไปทำการแก้โจทย์ปัญหากันเลยค่ะนักเรียน ขั้นแรกนะคะ เราก็จะหาความยาวแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ากันก่อนนะคะ ซึ่งหาได้จาก ความยาวรอบรูปหารด้วย 3 นะคะ เพราะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่ามีด้านเท่ากันอยู่ 3 ด้านก็เลยหารด้วย 3 นะคะ ความยาวรอบรูปโจทย์ได้กำหนดไว้ก็คือ 72 ค่ะ 72 หาร 3 เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับ 24 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ เมื่อเราทราบความยาวด้านใดด้านหนึ่งของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าแล้วนะคะ เราก็จะไปหาความยาวฐานของชั้นวางกันค่ะ ความยาวฐานของชั้นวางเกิดจาก ความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยม 2 ด้านนะคะ นั่นก็คือนำ 24 คูณกับ 2 ค่ะ เท่ากับ 48 เซนติเมตรนั่นเองเนาะ เมื่อเราทราบความยาวฐานแล้ว ทราบความสูงแล้วนะคะ เราก็สามารถหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมได้แล้วค่ะ นั่นก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนะคะ ฐานเท่ากับ 48 และความสูงเท่ากับ 41 ค่ะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนทำการหาคำตอบค่ะ ว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ หรือส่วนที่ชั้นวางของเนี่ยติดกับผนังมีพื้นที่เท่าไหร่นะคะ เมื่อนักเรียนได้คำตอบมาแล้วนะคะ นักเรียนสรุปอีกหนึ่งครั้งค่ะว่า ผนังส่วนที่ติดชั้นวางมีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตรนะคะ และอย่าลืมเขียนตอบให้เรียบร้อย หน่วยเวลาตอบให้เขียนเป็นหน่วยเต็มเลยนะคะ ไม่เขียนตัวย่อ นั่นก็คือเขียนเต็มๆไปเลยว่าตารางเซนติเมตรค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูขอฝากแบบฝึกหัดให้กับนักเรียนกลับไปฝึกฝนทำด้วยตนเองนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ